เอาละ โอ้ย ผมจะได้อะไรครับเนี่ยวันนี้จะได้อะไรครับเนี่ย โอ้ยต้องท่องนะโมสามจบก่อนปะวะขอ sniper สัก3ตัวได้ปะกูอยากได้อ่ะ ได้เหี้ยอะไรในนี้สักตัวนี้นี่โคตรคุ้มสัสๆเลยนะ ผมว่าทุกคนคิดว่าผมต้องควรเปิดแบบไหนดีวะน้องการพี่ควรจะเปิดแบบไหนดีวะเปิดแบบรวดเดียวปะดีปะ หรือเปิดแบบค่อยๆลุ้นดีวะ เพลงมันนี่มากเลยวะ
I bring an end to magic.
Ultimate แม่งแพงดีเนาะ
Bat Rider!
เฮ้ยมันมีคอเวิร์กร่างนี้ด้วยเหรอผมเพิ่งเคยเห็นนะ ไม่เคยเห็นนะ น่าสนใจว่ะร่างเนี้ย
My sword flare. Feel the earth move.
Shady lanes and sunny glades await.
They will find my blade sharp and cruel.
Spreading enlightenment. The lightning
เฮ้ยลาซอหัวลาซอนี่มันเหมือนไอ้นั่นเลยเนาะเหมือนไอ้หัวที่มันแพงๆอ่ะ คล้ายๆกันเลย โอเคครับมันเปิดดีกว่า มา โอ้ยกูจะร้องไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย กูจะร้องเลยอ่ะกล่องแรกก็ ทีหนึ่งแล้วหรอ โอ้ แจ่มบ้าอะไรน้องกันไอ้เปรตเอ้ยกูอยากได้ของดีๆอ่ะเอาของดีๆให้กู มา ไอ้เหี้ยกูรู้สึกกูเริ่มเสียดายตังค์แล้วว่ะเอา <laughs> refund ได้ปะ ไอ้สัส refund ได้ปะกูรู้สึกเริ่มเสียดายตังค์แล้วว่ะ จัดไปพี่ขอสวยๆดีๆหน่อยดีๆหน่อยแรงนิดนึงแรงนิดนึง มันต้องอย่างงี้ มันต้องอย่างงี้นี่หวะ เอาอีกเอาอีกเอาอีก มุตโตมุตโต จัดมาเอาอีกขอดีๆน้องมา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 
The Oracle sees all.
ไม่เป็นไรเมื่อกี้ได้เอ็มละกูว่ากูชื่นใจละขออีกขออีกขออีก มากกว่านี้ขอมากกว่านี้
Someone needed a
ไม่เป็นไรอันนี้กูอยากเล่นกูอยากได้อยู่กูอยากได้อยู่ Butcher ผมชอบเล่นอยู่ Butcher โอเคไม่เป็นไรกูรับได้กูชอบแค่นั้นแหละ มาอีกมาอีกขออีก เอาดีๆมาเอาดีๆให้กู โอ้ โอ้โอ้โอ้เหี้ยได้แต่กรอบขาวไอ้สัตว์ ไม่ไหวอะ น้องเปิด10กล่องตอนกล่องราคา80จะร้องไห้ ก็พี่ถึงไม่อยากจะเติมไง ดูของที่พวกมึงต้องสุ่มได้กันดีไอ้สัสไอ้เปรตเอ้ยดู โอกาสเยอะขนาดไหนเนี่ย โอ้ยดูโอกาสที่พวกคุณจะได้ดี โอ้โห น้ำตากูจะไหลอะกูบอกเลย
Come with evil dream.
มา จัดอะไรไหมพี่จัดอะไรมาเอามาอีกเอามาอีก
Time to make way.
แม่งเอ้ยเจอแต่ได้แต่เฮียอะไรเนี่ยไอสัตว์กูร้อนแล้วนะกูร้อนแล้วนะ อู้ สดชื่นมันต้องอย่างงี้สิเด็กน้อยเอาไม่พี่อีกเอามาอีก เอาไปทำเฮียอะไรเซนเดียไม่เอา โอ้โห โอ้โห10 กล่อง10 กล่องได้หัวแรมันนึงกี่บาทวะหัวแร PL มันเท่าไหร่วะ หัวแร PL อันนึงกับเซตไอ้เทเลเบตปะผมจำไม่ผิดที่ผมได้มา ใช่ปะวะ ในหัวแรกันวะ ไหนอ่ะมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนอ่ะ ก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่าขาดทุนว่ะ แต่มันขาดทุนน่ะ เฮ้ยผมหาของไม่เจอว่ะไหนวะ นี่ไง ได้เอมาหนึ่ง เอมาตัวหนึ่งแล้วก็ อะไรวะ PL ตัวหนึ่ง มีใครอยากได้เอมปะ มีใครอยากได้เอมปะไอ้เหี้ยแม่งคือกูไม่เล่นไง ผมไม่ค่อยได้เล่นไงเอมอ่ะ ก็สวยดีนะเว้ยไม่เกนะ ถ้าเก็บไว้นี่ราคาผมว่ายังไงมันก็ขึ้นอ่ะเป็นเซตที่แบบไม่แพงมากและเอฟเฟกต์สวยแถมเท่ด้วย เผลอๆสวยกว่าไอ้เหี้ยเซตไอ้นี่อีกไอ้อะไรวะ .a พัทของไอ้เนี่ยไหนวะ หาก่อน เนี่ย ผมว่าดูดีผมว่ามันสวยกว่าดีนะอันนี้มันแค่สวยเพราะเอฟเฟกต์แฝง แต่ความเท่ผมว่าเอมันนี้เจ๋งกว่า ชอบตรงดาวกระจายเนี่ย น้องการอยากได้เปล่า เฮ้ยผมว่าผมกำลังจะสัมผัสได้ของที่มันแรงขึ้นว่ะกูว่าจัดอีก10กล่องดีกว่าวะจริงๆได้เปล่าวะ ถ้าเติมตาตอนนี้แม่งจะโดนอีกวะเนี่ยไอ้เหี้ย ผมว่าอยากสัมผัสความเกลืออีกนิดนึงว่ะ ต้องเพิ่ม เดี๋ยวนะผมเติมตังก่อน มาผมว่าจัดอีก10กล่องแม่งไปเลย ผมว่าผมอีกนิดเดียวกูว่ากูจะสัมผัสได้ถึงกรอบม่วงละอีกนิดนึงเว้ยอีกนิดนึงเท่านั้นนะผมจะสัมผัสได้ละ ผมรู้สึกได้เลยเว้ยนิดเดียว
Looking back, all the things I miss the most. It all comes into focus, you're not around. Ooh, when you're gone, it's like everywhere
นี่กูต้องมาทยอยซื้อทีละกล่องทีละกล่องเนี่ยนะอย่างเหี้ยเลยแต่ทำไมมึงลงกันเยอะๆไม่ได้วะ เดี๋ยวนะครับผมซื้อกล่องกัน
Time flies looking over my shoulder. I fall for you when it gets colder. One part of me won't believe it's over. Trust me, oh, I'm not the only. I'd rather be lonely than with someone else.
มีกี่กล่องแล้ววะตอนเนี้ย1 2มี3กล่องละ7กล่อง มันซื้อรวดเดียวได้ปะ เท่าไหร่ละ ไม้กล่องละ คนมันวางของทีละชิ้นนะผมจะซื้อช้าหน่อยนะครับมันวางทีละชิ้นอะ ใช่ใช่ใช่แต่ว่ามันคือมัน ยังไงวะมันซื้อเฮ้ยแต่มันกำหนดราคาได้นี่หว่า เดี๋ยวนะ บอกตามตรงว่านี่ไม่ได้เล่นแบบตลาดมานานมากๆอะนะ อ่ะกูล่อไป15 บาทเลยอะ6 กล่อง อ่ะ รวดเดียวเลยจบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาจัดอีก 10 คีย์ หมดละเหี้ยเงินเดือนของกูเดือนนี้ หมดการเงินเดือนกูเดือนนี้ถัดหมดกับค่าเปิดกล่องเนี่ยนะแล้วเกลือเหี้ยๆเลยนะ น้องการคิดว่าพี่ว่าจะได้อะไรวะ20 กล่องเสียถึง 2,000 ไหมครับ ตอนที่ผมเติมใช่ปะ เฉียดเฉียดนะเฉียดเฉียดอยู่นะครับเกือบถึง 2,000 ครับเกือบถึง 2,000 10 กล่องก็ราวๆประมาณ 800-900 อะครับประมาณ 800-900 เกือบถึง 1,000 แต่ไม่ถึง 1,000 คือตอนนี้กล่องมันถูกมากๆเว้ยมันเหมาะกับการที่เราต้องซื้อมาเปิดเว้ย มันเหมาะกับการซื้อมาเปิดนะ มา go next go next man go next เอาแล้วไอ้โก อีกแล้วอ่ะ โอ้ man I don't need it เอาแล้วให้กูสิเปรต โอ้ไอ้เคียที่กูได้เมื่อกี้นี่คือฟุกใช่ป่ะ2 ชิ้นอ่ะ มันฟุกใช่ไหมเนี่ย โอ้ ใช่ครับกุญแจแต่กุญแจมันเท่าเดิมกุญแจมันไม่มีรถ กุญแจมันไม่มีดอกไงลองกุญแจมีดอกดีราคาก็ไม่ต่างจากกล่องหรอกอาจจะถูกกว่าด้วยซ้ำ กล่องนึงจัดมาจัดมาจัดมา ฮึบ เฮ้ยเป็ดเอาไปดีๆกี้ เออ มันต้องอย่างนี้ดิวะ เออมันต้องอย่างนี้มั่ง เอาแรงไปกู เอออย่างนี้เอาอีกเอาอีกเอาอีก ขออีกมุดโตะ กูใกล้แล้วกูใกล้สัมผัสได้ของแรงแล้วเอามาให้กูเอามาให้กู โอ้ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันฟุกเหรอไอ้สัส มันฟุกเมื่อกี้มันฟุกเหรอวะไอ้เหี้ย ผมคิดว่าจะกำไร 2,000 ซื้อกล่องม่วงเลย นายอย่าเลยเชื่อผมอย่าซื้อเลยความเกลือมันมีอยู่ที่ตรงนี้ เหลือ3แล้ววะ เปิด3กล่องแม่งรวดเดียวเลยกันแบบข้ามเลยนะไอ้สัตว์ มา
In with the tide.
โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห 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 common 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 ก็โอ้แหละโอเค โอ้ common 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 ล้วนๆเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ย 2,000 ได้เหี้ยอะไรบ้างเนี่ย โอ้เสียใจว่ะ ได้แค่นี้เองอ่ะ แต่ผมว่าผมได้อะไรวะได้ตัวที่อยากเล่นทั้งนั้นเลยนะมีลิกิลิกิก็ถือว่าอยากเล่นอยู่ เทเลเบตก็อีกตัว เทเลเบตไอ้นี่หลักผมยังไม่มีเซตเลยอะเชื่อปะเทเลเบตผมไม่เคยซื้อเซตเลยอะเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยเล่นด้วย ไม่มีเซตไม่มีเหี้ยอะไรเลย โอ้โหน้ำตาจะไหลว่ะ ไหนดูดิหมวกสวยปะเออหมวกสวยดีว่ะ อะไรนะน้องกัน อะไรนะน้องกันอะไรนะ อะไรนะอะไรนะ P เหรอ P อ๋ออยากได้ PA เหรอ PA PA พี่ไม่มีว่ะน้องกันพี่ไม่มี PA พี่มีแต่ PL ว่ะโทษทีโทษที อะไรนะ แต่หมวกผมว่ามันสวยดีนะ ผมก็เคยทำคลิปไปดูนะว่า PA หมวกมันก็แค่ท่าโดดของมันอะใช่ปะรู้สึกเหมือนท่าโดดเฉย เอฟเฟกต์ก็สวยอยู่อ่ะ
The cost of preparedness, measured now in gold, later in blood.
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ อ๋อ จ้าบอย่างจ้าบเลยเปรต แต่ว่า ด้วยจำนวนตามที่กูเสียไปประมาณราวๆ 1,800 1,900 ไอ้สัตว์คุ้มกับการเปิดกล่องไหมเนี่ยเหี้ย